ไม่หล่อแต่อร่อย
ครับกลับพบกันอีกครั้งครับกับทีมงานไม่หล่อแต่อร่อยครับ วันนี้ก็อยากนำเสนออีก เช่นเคยนะครับ แหนมเอ็นไก่นะครับแหนมไก่ทอดครับ ตะไคร้กรอบ แล้วส่วนมากที่เราไปกินส่วนมากเจอแต่พวกแหนมเอ็นแก้วนะครับนี่เป็นเอ็นไก่แท้ๆนะครับ แต่เราจะทำเป็นหมักเป็นแหนมแล้วก็มีตะไคร้กรอบ กินคู่นะครับ มาดูส่วนผสมนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ครับเอ็นไก่นะครับตรงหัวเข่านะครับนี่เขาเลาะออกมาจะเป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้ถ้าเป็น อีกแบบนึงก็จะไม่มีหนังอย่างนี้มาด้วย ครับสังเกตง่ายนี่ราคามันจะถูกกว่า เราจะซื้อมาเลาะเองก็ได้ครับถ้าคน แบบเลาะเป็นครับ แล้วก็มี ผงหมักแหนมนะครับมีกระเทียม มีมะนาวนะครับเพื่อที่จะใช้ความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับทำเป็นตะไคร้กรอบแล้วก็ใบมะกรูดทอดโรยหน้าครับแล้วก็ ส่วนผสมที่ใส่ก็มีซอสปรุงรส มีน้ำตาลมีแป้งนัวนะครับ แค่นี้ครับหลักๆแล้วก็มีเกลือหน่อยครับ โอเคครับเรามาลงมือทำนะครับ อันดับแรกก็ต้องหั่นนี่ครับเพราะว่า บางท่านอาจจะไม่ชอบชิ้นมันใหญ่ หั่นเป็นชิ้นนี้ครับ <coughs> เวลาทอดออกมามันจะหดตัวนะครับเพราะว่า เอ็นไก่มันจะมีพวกนี่ครับมีเส้นเอ็นของมันครับโดนความร้อนมันจะหดตัวเข้าหากัน เวลาเคี้ยวก็กรุบกรอบนะครับ ลืมบอกไปก็มีแผ่นสุดท้ายครับแป้งทอดกรอบลืมไป ไว้สำหรับ ทอดนะครับหมักทอดหมักเสร็จแล้วก็ คลุกแป้งทอดนะครับ เมนูนี้ดู ตามร้านอาหารต้องมีครับทุกร้านครับร้านเหล้าครับ หรือทำเป็น ยำเอ็นไก่แซ่บก็ได้ครับนะแล้วแต่ กุ๊กที่เขาจะดัดแปลงทำครับ ดัดแปลงทำทั้งหมดนะครับ เอาไปทอดเสร็จแล้วก็มาทำเป็น ลาบก็ได้ครับ ยำไก่แซ่บนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะหมักครับ สูตรหมักแหนมเนี่ยสูตรหมักแหนมแบบว่าหมักแล้วทอดเลยกินได้เลยครับเปรี้ยวแน่นอน ไม่ต้องรอข้ามวัน เคล็ดแต่ไม่ลับนะครับเนี่ยผงหมักแหนมนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็กระเทียม เจียวโขลกหน่อย บางที่เขาเห็นพวกกุ๊กรุ่นน้องใหม่ๆรุ่นใหม่ๆหมักแหนมใส่ข้าวด้วย วันหนึ่งถึงได้กินครับแต่นี่ไม่ครับแค่หมักเสร็จได้กินแน่นอนเปรี้ยวเลย
Okay.
หอมด้วยอร่อยด้วยครับ ตำหยาบๆนะครับกระเทียม ถ้าละเอียดมาก ให้เราพอได้สัมผัสได้เคี้ยวหน่อยถ้าละเอียดมากก็ เวลาเคี้ยวจะไม่เจอกระเทียม นี่ครับ แล้วก็นี่ผงปรุงรสนะครับ ไม่ใช่ไอ้ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะครับใส่เข้าไปเลย เกลือ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับเพราะว่าในส่วนผสมของ ผงหมักแหนมมันมีแล้วครับเกลือครับ ก็มะนาวนะครับ ใส่ชูรสก่อนดีกว่าใส่น้ำตาลก่อน น้ำตาลนะครับ ช้อนครึ่งนะครับ ช้อนชา บอก ทุกอย่างครับ ใส่อะไรเท่าไหร่ ถ้าไม่เข้าใจก็ ใต้คอมเมนต์มาเลยครับ ใต้คลิปมาเลย มะนาวนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ เคล็ด ลับแต่ไม่ลับนะครับใส่มะนาวเข้าไปเลย ไม่ต้องรอค้างคืนรอให้มันเปรี้ยว ชอบเปรี้ยวขนาดก็ใส่ไปเลยครับ นี่รสชาติผมที่ผมทำจะออก เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยๆนะเค็มๆพอแล้วครับ ครับรสชาติใช้ได้เลยครับ ก็แป้งทอดกรอบนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาด ที่บางแสนเนี่ย คนติดเยอะครับ ตลาดก็ไม่กล้าไป นี่ที่ขายทำก็อยู่ตรงนี้ก็มีแค่ทีมงานแค่2คนนะครับ และอยู่ในบ้านนะครับไม่ได้ไปถ่ายที่ตรงไหนให้ไกล ให้ร้อนๆก่อนน้ำมัน กินคู่ครับ ตะไคร้กรอบเข้ากันมากนะครับแหนมนะครับ ถ้าใครอยากได้สูตรหมักตะไคร้กรอบนะครับ ที่เรียกว่าทำขายก็ เขียนใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปเลยครับ น้ำมันร้อนนิดนึงครับค่อยใส่ แล้วก็เบาไฟปานกลางนะให้มันร้อน ทอดแหนมที่ไฟร้อนมากไม่ได้นะครับ จะไหม้ก่อนสุก ถ้าน้ำมันร้อนอย่างเงี้ยครับเราต้องเบาไฟหน่อย พอเอ็นไก่ลงนะครับก็คนดูก็อย่าให้มันติดกันนะครับ อย่าจะคนบ่อยนะครับคนบ่อยแล้ว พวกแป้งหลุดออกจากกัน ต้องเปิดไฟเบาๆไว้อย่างนี้ครับ แล้วพอมันใกล้ได้มันเป็นสีออกแดงๆครับรีบตักขึ้นเลย ใกล้ได้แล้วครับนะครับทำให้เหลืองมันเลย ลองอร่อยเด็ดแน่นอน เป็นไก่ในตำนาน โอเคครับได้แล้วครับ สีสันสุดยอด ใส่จานเลยครับ แล้วก็ เสร็จจากนี้ก็เราทำตะไคร้กรอบนะครับต่อ โอเคครับเสร็จจากเอ็นไก่แล้วครับมาตำตะไคร้นะครับตะไคร้กรอบ โอเคครับน่าจะได้แล้วครับเอ็น พ่อครัว ที่นี่ข้อมือดีนะครับ ทุกคน โอเคครับได้เลยครับแล้วก็ ปรุงรสชาติอีกครั้งนั้นนะครับ ต้องให้ละเอียดมากครับให้เป็นหยาบๆหน่อยเวลาทอดมาจะเป็นเส้น สวยๆ รสชาตินะครับเหมือนเดิมครับ น้ำตาล ครับ ผงปรุงรสนะครับนิดนึง ก็แป้งนัวครับ แค่นี้ครับ ใส่มะนาวนิดนึงครับให้ความเปรี้ยว นิดเดียวเพราะว่า เอ็นไก่เราเปรี้ยวแล้วเป็นแหนมครับ ไม่มีน้ำเลยมะนาว คลุกเลยครับ หอมมากเลย กินข้าวกันมากก็กลิ่นตะไคร้หอม กับเอ็นแหนมเอ็นไก่นะครับ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบ กรอบยันลูกบวช เตรียมน้ำมันครับทอดเลย ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับ ลงเลยครับทอดไฟมันต้องแรงนะครับไฟแรงไหม้ก่อน แน่นอนไฟขนาดนี้ครับ
คนไปเรื่อยนะครับพอมันเหลืองเนี่ยคือได้นะครับได้เลยครับก็ตักขึ้นข้างในครับรอให้มันเหลืองมากเพราะว่า มันจะออกสี น้ำตาลไหม้นะครับถ้าปล่อยให้มันเหลือง รอให้มันกรอบอย่างเดียว
นะครับใส่ใบมะกรูดกับพริกนะครับ ตอนนี้ต้องระวังหน่อย เป็นนั้นว่าเสร็จ เรียบร้อยครับ ดูสิน่ากินขนาดไหนครับ ว้าว ไม่อยากจะโม้ <laughs> เด็ดสุดแล้วครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ แหนมเอ็นไก่กับตะไคร้กรอบนะครับ ดูสิครับว่าน่ากินขนาดไหนครับนี่ครับผลงานครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ กับแกล้มครับอย่างดีเลยครับ มันจะออกเปรี้ยวหน่อยครับ อันนี้คือได้รสชาติของกลิ่นตะไคร้นะครับ ตะไคร้กรอบจริงครับกรอบยันลูกบวช กินเนี่ยถ้ามีเบียร์สักขวดนะครับ เป็นวุ้นหน่อยโอ้โหที่เด็ดเลย เป็นอะไรที่เข้ากันมากเลย ถ้าใครอยากได้สูตรตัวนี้ที่ไม่เข้าใจนะครับ เขียนใต้คอมเมนต์คลิปนะครับ ใต้คลิปนะครับ สอบถามได้เลยครับผมจะตอบทุกอย่างเลย แล้วทอดตะไคร้กรอบทอดยังไงหมักยังไง แหนมพวกนี้ไม่จำเป็นต้องหมักเป็นวันครับ2 นาทีก็ได้กินแล้วครับเนี่ยรสชาติเปรี้ยวรสอร่อยด้วย และกรอบด้วยครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ